ปัจจุบัน ปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อปัญหาจราจรติดขัด ทั้งบนท้องถนนและภายในอาคาร สถานที่จอดรถต่างๆ ต้องรองรับรถมากยิ่งขึ้นทุกขณะ สถานที่ของคุณต้องการเทคโนโลยี ที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ Smart Pass System ระบบไม้กั้นอัจฉริยะ สำหรับควบคุมรถยนต์เข้าออก โดยใช้เทคโนโลยี RFID อำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในการให้บริการกับยานพาหนะที่เป็นสมาชิก รวมทั้งบันทึกจัดทำรายงาน วันเวลาและการเข้าออกของยานพาหนะที่ใช้บริการในแต่ละวัน ระบบบริหารจัดการลานจอดรถแบบอัตโนมัติ ซึ่งควบคุมโดย Automatic Card Dispenser ระบบจ่ายบัตรลานจอดรถอัตโนมัติ ติดตั้งบริเวณทางเข้าอาคารจอดรถ ลูกค้าสามารถกดปุ่มเพื่อรับบัตรจากตัวเครื่อง ก่อนไม้กั้นจะเปิดให้รถผ่านเข้าสู่ตัวอาคาร ระบบจ่ายบัตรอัตโนมัติบริเวณทางเข้า มุ่งเน้นความสะดวก ประหยัด และปลอดภัย โดยรองรับการมาเยือนของสมาชิกและผู้มาติดต่อ โดยมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ ทันทีที่รับบัตร เครื่องจะบันทึกรายละเอียดของสมาชิกและผู้มาติดต่อ เช่น ภาพถ่ายและข้อมูลในบัตรอย่างครบถ้วน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการตรวจสอบ รายงานการบริหารจัดการในหัวข้อต่างๆ เพื่อความสะดวก ลดต้นทุนในการบริหารจัดการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงพนักงานรักษาความปลอดภัย ซึ่งมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นทุกปี ค่าไฟฟ้า ค่าแอร์ และอุปกรณ์อื่นๆ สะดวกและปลอดภัยใช้งานง่าย Automatic Payment Station ตู้จ่ายบัตรอัตโนมัติสำหรับลานจอดรถขาออก ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้ชำระเงินค่าจอดรถได้ล่วงหน้า ก่อนออกจากลานจอด ทั้งนี้ลูกค้าสามารถเลือกที่จะชำระบัตรเป็นรายวันหรือรายเดือน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของผู้ให้บริการลานจอดรถ โดยมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ รองรับการจ่ายและทอนเงินด้วยเหรียญและธนบัตร และเครดิตคาร์ดในอนาคต มีหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัส LCD Display บอกขั้นตอนการใช้งานและตรวจสอบระยะเวลาการจอด ตัวเครื่องจะประมวลผลคำนวณเวลาและค่าใช้จ่ายจากหน้าจอ LCD ให้ลูกค้าจัดเตรียม หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะออกสลิปให้ลูกค้าเก็บไว้เป็นหลักฐาน Parking Guidance System ระบบแนะนำที่จอดรถอัจฉริยะ อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถและผู้ให้บริการ นำทางให้ผู้ใช้รถตัดสินใจเข้าจอดในช่องจอดที่ว่างอยู่ได้ในทันที ไม่ต้องเสียเวลาวนหาช่องจอด ช่วยลดมลพิษและประหยัดพลังงาน โดยระบบแนะนำช่องจอดรถอัจฉริยะ มีเซ็นเซอร์เหนือช่องจอดทุกช่อง เพิ่มความถูกต้องและแม่นยำในการแสดงปริมาณช่องจอดที่ว่างอยู่ ผู้ให้บริการสามารถนำข้อมูลทางสถิติไปช่วยในการบริหารจัดการ ลดปัญหาการจราจรติดขัดทั้งภายในและภายนอกอาคาร ยกระดับการให้บริการ สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า ระบบบริหารการจัดการการจอดรถ Parking Management System เป็นระบบในการจัดเก็บเงินหรือจัดระเบียบการใช้ที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกและควบคุมทางเข้าออกของยานพาหนะ ให้สามารถรองรับปริมาณยานพาหนะได้อย่างเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพ Emergency Call Point ระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน ในกรณีที่เกิดเหตุร้าย ผู้ประสบเหตุสามารถกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือมายังห้องควบคุมส่วนกลาง ที่จะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือน พร้อมไฟสีแดงบนหน้าจอของระบบ ให้เจ้าหน้าที่สามารถแจ้งรปภ.เข้าระงับเหตุได้ทันที เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการ เพิ่มประสิทธิภาพ ความรวดเร็ว และปลอดภัย เลือกใช้ผลิตภัณฑ์และบริการของ Infinite Technology Corporation ผู้นำด้านระบบบริหารจัดการที่จอดรถครบวงจรอย่างแท้จริง